โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ในหัวข้อนะครับ เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็หลอกหลอนนะครับคนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศกันเยอะมากมากมากจริงๆ จนผมอึดอัดนะครับ มันกระแทกใจเหลือเกินเราต้องออกมาพูดเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็คือเรื่อง body type นะครับ body type ของแต่ละคนเนี่ยมัน ไร้สาระนะครับที่ผมคิดนะครับ ผมขออนุญาตนะครับใช้คำว่าไร้สาระ เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษากันจริง ๆ ว่า origin ของมันหรือจุดกำเนิดต้นกำเนิดของการจำแนกคนเป็น body type เช่น mesomorph ectomorph endomorph เนี่ยมันมาจากไหนนะครับ เราก็แค่อ่านอ่านอ่าน paper มาแล้วก็อาจจะเห็นข้อมูลใน Instagram ใน Facebook ว่านี่นะครับคนแบบนี้ endomorph จะเป็นแบบนี้ ectomorph แบบนี้มีกล้ามแบบนี้ผอมแบบนี้หุ่นแบบนี้ แล้วเราก็จำจำมาโดยที่เราไม่เคยมีใครหา origin เลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะ origin ให้ดูนะครับขออนุญาตช่างกล้องซูมนะครับ ดูเลยนะครับ คนนี้เขาพูดนี่วิลเลียมเอชเชลดอนนะครับ เป็นคนคิดทฤษฎีเจ้า body type ขึ้นมา แล้ววิลเลียมเอชเชลดอนเป็นใคร เป็น psychologist นะครับ เป็นนักจิตวิทยา เดี๋ยวผมพูดแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นนักจิตวิทยาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา หรือชีววิทยา biology อะไรเลยนะครับเขาแค่จำแนกคนออกเป็น 3 ประเภท โดยดูจากสถิติคร่าวๆรวมๆกำหนดคนว่าคนประเภทนี้ผอมๆ จะเป็นคนขี้อาย จะเป็นคนแบบกินน้อย skinny หรือประเภทที่2นะครับก็จะเป็นประเภทกลมๆอ้วนๆอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นคนที่happy มีความสุขเห็นไหมฮะมันจะมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวที่ถูกจำแนกเข้าไปด้วย หรือประเภทสุดท้ายนะครับจะเป็นคนกล้ามกล้าม muscular ก็เราก็จะพูดถึงเรื่องแบบคนนี้เป็นประเภท outgoing อะไรอย่างนี้เขาจำกัดแค่นี้นะครับ แล้วพวกเรานะครับพวกเราอาจจะมีเพื่อนๆที่ได้รับชมอยู่เนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยฉันหุ่นแบบนี้นะ รูปร่างแบบนี้ เราก็จะไปดูข้อมูลประเภทว่า ฉันต้องออกกำลังกายแบบไหน การออกกำลังกายสำหรับ body type แบบนี้ต้องออกแบบนี้ การออกกำลังกายสำหรับ body type แบบนี้ต้องออกแบบนี้ เราไม่มีใครตระหนักเลยว่ามันมาจากไหนคืออะไร ผมก็จะขออนุญาตพูดเลยว่ามันเกิดจากการที่เราไม่ศึกษานะครับว่าเรากำลังได้รับข้อมูลประเภทไหนอยู่ แล้วเราให้ข้อมูลประเภทนี้มาจำกัดความคิดเราได้ยังไง ผมก็เคยเจอนะครับเพื่อนๆที่ยิมเดินเข้ามาถามผมว่าพี่ชินครับ ผมมีรูปร่างแบบ endomorph ผมควรจะออกกำลังกายแบบไหนครับ พี่ก็เฮ้ยอะไรวะ endomorph คือกูยังไม่รู้เลย endomorph แม่งคืออะไร พี่ครับผมมีรูปร่างแบบ mesomorph ผมต้องออกกำลังกายแบบไหนต้องกินแบบไหน มันไม่มีนะครับ มันไม่มีคือเราก็คือมนุษย์นะครับ มนุษย์และพวกนั้นก็คือข้ออ้างที่ทำให้เราจำกัดความคิดของเราว่า เราออกกำลังกายได้แค่นี้แบบนี้อ่ะผมถามหน่อยเคยไหมครับ เคยเจอไหมครับเพื่อนเพื่อนสมัยมัธยมเราก็ได้สมัยประถมเราที่เราไม่เคยเจอเป็นเวลา 10 ปี แต่ก่อนจำได้ว่าเอ้ยไอ้นี่มันไอ้อ้วนคนนั้นนี่หว่าไอ้อ้วนหลังห้องนี่หว่ากูนี่เองนะฮะไอ้อ้วนหลังห้องเนี่ยทำไมตอนนี้มันกลายเป็นแบบเชี่ยเป็นกล้ามขึ้นมาแล้ววะอ้าว มันไม่ใช่ประเภทคนอ้วนเหรอทำไมมากลายเป็นคนมีกล้ามได้ หรือบางคนผอมมากๆ skinny เลยนะครับอ้าวทำไมวันนี้มันมีกล้ามแล้ววะ พวกนั้นมันคือข้ออ้างทั้งนั้นนะครับที่เราจำกัดตัวเองว่าเราเป็นได้แค่นี้เราเป็นได้แค่นี้ เนี่ยละนี่นะแม่งตั้งแต่ปี 1940น่ะดูภาพยังขาวดำอยู่เลย มีภาพสีไหมเนี่ยไม่มีเลยนะเว้ยคือ ขอร้องครับมึงอัปเดตได้แล้วมึงอัปเดตได้แล้วนี่ปี 2020 แล้วแบบข้อมูลมันเก่ามากแล้วยังมาเชื่ออะไร body type เลยกูไม่เชื่อแล้วทีนี้นะสมมุติว่าหมอดูมาบอกว่ามึงจะต้องเลิกกับแฟนวันที่ 21 เดือนตุลาสมมุตินะกูก็ไม่รู้วันไหนเหมือนกันนะก็เชื่อเขาเลยทันทีพอเราได้รับข้อมูลประเภทนี้คุณก็ทำไงอ่ะคุณก็แบบ down นะครับคุณก็จะแบบ เชี่ยเครียดแล้วว่ะกูแม่งต้องเลิกกับแฟนแน่กูโดนสวมเขามาตลอดแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้นะฮะมันไม่ใช่นะครับมันทำไมต้องให้ใครมาบอกวะแบบหมอดูมากำหนดชีวิตมึงบ้าหรือเปล่าไม่ใช่นะเราก็ฮอร์โมนตกเครียดคอร์ติซอลเพิ่มคุณก็เป็นตามอย่างที่ข้อมูลที่คุณได้รับมาฉะนั้นจำไว้นะครับว่ามันไม่มีหมอดูไม่มีใครก็ตามมาบอกได้นะครับนอกจากตัวคุณเองนะครับผมจะขอสรุปสั้นๆคลิปนี้เลยนะครับว่ามันไม่มีนะครับมันไม่มีจริงเราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเราได้อย่างที่ต้องการบางคนที่ได้รับข้อมูลว่าฉันเป็นคนแบบนี้เป็นคนประเภทนี้จริงๆแล้วคุณขี้เกียจเองหรือเปล่าคุณขี้เกียจเองหรือเปล่าคุณไม่ออกกำลังกายพอหรือเปล่าคุณได้รับข้อมูลผิดๆมาหรือเปล่านะครับก็ฉะนั้นนะครับอย่าจำกัดตัวเองด้วยข้อมูลใดๆทั้งสิ้นถ้ารู้สึกว่าเรายังอ้วนไปไม่ต้องคิดนะครับว่าเราเป็นคนแบบไหนคุณไปออกกำลังกายเพิ่มนะฮะหรือไปปรับโภชนาการของคุณเพิ่มเราผอมไปคุณก็กินให้มากขึ้นนะครับมันมีแค่นั้นเองมันมีอยู่แค่ทำหรือไม่ทำไม่มีทางนั้นนะครับข้ออ้างข้อมูลพวกนี้นะครับเลิกนะครับเรารู้แล้วว่า origin มันมาจากไหนมันไม่ใช่การทดลองอะไรเลยมันเป็นแค่หลักสถิติไว้จำกัดคนเฉยๆนะครับจำแนกประเภทคนเฉยๆเรานะครับเท่านั้นนะครับที่มีพลังในการปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ตามที่ต้องการนะครับไม่ใช่ใครก็ไม่รู้นะครับมาบอกว่าเราเป็นใครนะครับ